สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่บอย มีธุระต้องเข้ามาที่กรุงเทพนะครับ ทีนี้พี่จะต้องไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ไม่ได้ไปเรียนหนังสือนะครับ แต่ว่าติดธุระที่นั่นแป๊บหนึ่ง แต่ถ้าพี่เสร็จธุระเร็ว พี่จะแวะเข้าไปเล่นสเก็ตบอร์ดที่ใต้สะพานพระรามแปดครับ ตอนนี้พี่กำลัง ไปนะอยู่ ถนนกาญจนาภิเษก รถก็ค่อนข้างติดครับ แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มวิ่งคล่องแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จธุระจากที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาถึง สนามสเก็ตใต้สะพานพระรามแปดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีคนมาเล่นเลยนะครับ มัน อาจจะเป็นเพราะเป็นกลางวันอยู่นะครับผม เดี๋ยวพี่จะลอง เล่นดูสักหน่อยหนึ่งไหนๆก็มาแล้ว โอเคครับน้องๆก็ที่สนามสเก็ตบอร์ดใต้สะพานพระรามแปดเนี่ยครับ พื้นเรียบมากๆครับแต่ว่าจะมีจุดสะดุดก็คือตรงตรงนี้ครับจะเป็นพื้น เป็นขรุขระนิดหน่อยครับแต่ว่าโดยโดยภาพรวมถือว่าพื้นพื้นเรียบมาก นะครับ แล้วก็ สำหรับน้องๆที่มีโอกาสมาเล่นที่นี่ก็ควรจะมานะครับเพราะว่าที่เนี่ย มีแต่คนเก่งๆมี skater เก่งๆเยอะแยะมากมายครับ ใต้สะพานพระรามแปดเนี่ย ก็จะมี skater ต่างประเทศ มาเล่นเหมือนกันนะครับ น้องๆก็มีเวลาก็ลองมาเล่นดูนะครับ โอเค วันนี้ก็พอได้เหงื่อเดี๋ยวพี่กลับบ้านแล้วครับ